สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุฤทธิ์ศรีคมขำกับรายการ เจ ซี คลินิกการเกษตร on tour นะครับ ตอนนี้ on tour มาที่บ่อทองชลบุรีนะครับสวนของเถ้าแก่ยงที่เรามากันเป็นประจำเลยนะครับ อยู่กับเพจเกษตรตองแปดแล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดครับ สำหรับสวนนี้นะครับก็ขออนุญาตพามาดูความเจริญเติบโตนะครับของทุเรียนของเถ้าแก่ยงนะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยจะอายุเข้าเดือนที่เก้าแล้วนะครับ จะสังเกตว่าการเจริญเติบโตเนี่ยตอนนี้ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอันนี้ต้นก็จะอยู่ประมาณสองเมตรนิดๆแล้วนะครับสองเมตรนิดๆแล้ว ซื้อต้นใหญ่มานะครับก็เลยทรงจะค่อนข้างไปเร็วนิดนึงนะครับแล้วก็กิ่งออกข้างยอดข้างเนี่ยดีมากเลย นะครับวันนี้เลยมาแบ่งปันเกี่ยวเรื่องการดูแล ทุเรียนเล็กนะครับว่าจะดูแลยังไงให้เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ใบเขียวเข้มดำมันแล้วก็ยอดเดินดีทั้งยอดบนยอดข้างนะครับแล้วก็ที่เห็นชัดมากที่สุดรอบนี้ก็คือจะโคนจะค่อนข้างใหญ่มากครับประมาณหนึ่งกำละ นะครับประมาณหนึ่งกำมือจากที่ขนาดเท่าท่อน้ำ นะครับแล้วก็ การดูแลทุเรียนเล็กไม่มีอะไรมากครับก็อย่างที่บอกไปย้ำเตือนเสมอก็คือการเตรียม เตรียมดินเตรียมโคกให้โอเคเลย นะครับพอเตรียมดินให้พร้อมรองหลุมก่อนปลูกด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่มีพวกไตรโคเดอร์มาอยู่ในหลุมก็จะ ฆ่าเชื้อทางดินนะครับแล้วก็ ปรับสภาพดินไปในตัวด้วยก็จะทำให้ต้นเจริญเติบโตได้ดียิ่งเราใช้กลุ่มปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์เคมีที่มีจุลินทรีย์อยู่ด้วยเนี่ยจะสังเกตว่าตามพื้นเนี่ยจะเขียวๆหมดเลย นะครับแล้วก็เขียวขึ้นต้นในลักษณะแบบนี้ด้วย อ่ะผมให้ดูที่ต้นนะครับ เพราะนั้นการดูแลทุเรียนเล็กเนี่ยหลักๆก็คือเรื่องอาหาร นะครับทางดินถ้าเราใส่ได้ครบนะครับ มี ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆก็อาจจะต้องใส่เคมี ใส่ธาตุอาหารรองเสริมนะครับแล้วก็ฉีดพ่นเยอะใส่ฮิวมิกฟูมิกอะมิโน แต่ปุ๋ยหรือนวัตกรรมรุ่นใหม่ๆที่เราไปดูแลเราไปแนะนำเนี่ยเขาจะมีครบอยู่ในตัวเดียวนะครับ รวมถึงถ้าทางใบก็เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นการดูแลทุเรียนเล็กจะแบ่งเป็นสามกลุ่มคือกลุ่มอาหาร กลุ่มป้องกันโรคแล้วก็เชื้อราแล้วก็กลุ่มที่ป้องกันเรื่องโรคและแมลง ประกอบกับการแต่งกิ่งด้วยนะครับ อ่าเนี่ยครับอันนี้คือที่มาแนะนำไว้ก็แต่งกิ่งข้างล่างโป่งเลย นะครับก็เลยทำให้ยอดดันบนค่อนข้างสูงเลย นะครับ นะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือเกี่ยวกับเรื่องแมลง ชุดแมลงเนี่ยก็จะต้องสลับผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะใช้กลุ่มพวกอะบาเมกตินสักสองครั้งนะครับกลุ่มอะมิดาสักสองรอบแล้วก็พิโพนิลสักสองรอบก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะป้องกันลดการการดื้อยาของแมลงต่างๆได้ด้วย แล้วก็กลุ่มป้องกันเชื้อราครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับแต่งกิ่งโป่งหน่อยจะสังเกตว่าโอ้นี้ถ้าใครจำได้ที่เรามาแต่งกิ่งไว้นะครับ โคนโคนนี้กำไม่มิดแล้วครับ ใหญ่มากแล้วก็ฉัดเห็นไหมครับฉัดหนึ่ง ฉัดสองกิ่งก็จะใหญ่เร็วตอนนี้เกินนิ้วโป้ผมไปแล้วนะครับ อ่า นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันครับกับเพจเกษตรตองแปดแล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดนะครับใครอยากทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปลูกการดูแลก็คอมเมนต์พูดคุยหรือโทรเข้ามาคุยกับอาจารย์อนุฤทธิ์ก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด ครับ เราเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ เสริมไว้นิดนึงก่อนที่จะจบวิดีโอนี้ไปนะครับ ครับ กลุ่มป้องกันเชื้อราก็จะใช้กลุ่มพวกไคโตซานชนิดพิเศษนะครับตัวนี้ก็จะ ทำลายเฉพาะเชื้อร้ายไม่ฆ่าเชื้อดีนะครับ นี่ครับเถ้าแก่ยงเดี๋ยวจะไปดูอีกแปลงหนึ่ง ที่เขาดินนะครับ